สวัสดีครับพี่น้องครับ
เมื่อกี้ก็เอาแล้วยังหวัดดีหวัดดีอยู่
กินแล้วคำหนึ่งแล้วนะ เริ่มไหมเริ่มไหมปั่นก้อนนั้นครับ ก้อยซีนก้อยซีนมือนี่ มือขึ้นอยาก วันเกิดวันเกิด เดี๋ยวพอ
หวัด แม่
ห้ามพูด กิน
สุดท้ายแล้ว
ขอให้กินอย่างเดียว
มีข้าวตองเลย
อืม
มันเป็นไง
อืมอืม
มันเป็นรสชาติจั่งใด
คล้ายๆอันนี้
กระเตียงกระเตียง กระเตียงแห้ง
กินไหม
ปิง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 
น้อมแนมมังกร ก็บอกแนมมังกร
งั้นมันก็อันกลมๆไหมนะ
อดได้มันก็ดี เพื่อลูก
ถ้าวันนี้มันสีเบี้ยว
อดบ่ได้ดอกถ้าได้แซ่บมันสิกิน
เราไม่ได้แนม
วักขาเอานี่ กระเตียงโต๊ะมันขยับ กินแย่งกันมันยังแซ่บ
กินแข่งกัน กินแข่งมันจะบ่ใส่ มันสิตลก
นี่ย่ำปลากระป๋องพี่น้องเอ้ย
ของข่อย
บ่ บ่ค่อยมีผู้ใดแล่ปานใด <laughs> มันมีควายซีนครับ จะเฮ็ดตัวพ่อขยับดูนะ
อ้อ
พี่น้องสิไล่ตา อันนี้พักแพ้ว
ได้
อืมอร่อย นี่นิดหน่อยน้ำผิดขดบ่บุ มีผู้ใหญ่นำเหรอวะ ยังหลายก็สั่งได้ได้บ่ได้ห้อง
มัน
ลบทิ่มตัว
มันเป็นแนวถ่ายรูปมันบ่แม่นอันพี่น้องแหละ
แล้วยามมันแล้วพุ่นละจังสิฮู้
อะไรอ่ะ ตอนตอนนั้น
โต๊ะขยับดูโพด
ตอนเราอยู่อนุเราอยู่อนุบาลอันพ่อเอาน้ำวางไว้ข้างอันหมองนั่นแม่นว่าตอนแม่ไปอันภาคใต้ อันลามุดเข้าไปในนั้น
อืม
น้ำเฮีย ใส่หลัง
เป็นอดีตตัวระวัง
เมนบักขา แต่ขม
ชะอมชะอม
โอ้ยยังข้างหลัง
อันนี้ก็ต้มไม่ได้นี่ต้ม เอาซ่อนออกไหม นั่นกินมาเนี่ยกลัว
พ่อ เดี๋ยวเดี๋ยว จิ๊ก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 
ถือแล้วเจ้าไปอยู่พุ่น เหมือนยันเจ้าพวกไปวุ่นวาย มามา คำนี้ไง
จังสันพ่อเอาพ่อ พ่อจกเขาออกมาเบิดแล้วพ่อก็ยัดใส่ปากเขาบ่
อืม
อืม ไปกิน อันนั้น
เจ็บขา น้ำอะไรอ่ะ
น้ำยังเขียวๆ
ไม่ได้เชื่อมกัน
น้ำ นี่ก็ไข่มุกเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ อ่ะดู
น้ำจะไปด้วย
ซ่อนลูกกับโบสิมจักเถื่อ สดเราก็ยังเอามาวางไว้อยู่ เออ ขมดีตัวละ น้ำต้มกับขมขมต้มพอหน้าเดียวเราขมขม
ก้อนเชี่ยงับ
นั่งตักหรอก
นั่งตัก อืม
พยายามจะติ่งดู อื้อแม่งเอ้ย
เอ๊ะ
เอาก็ม่วน
พูดไม่เพราะเลยนะแม่เอ้ย
แล้วพี่น้องก็บอกเก็ตตาตา ตักตัก
โอ้ย
ไปพันปี
ไปเบิ่งคลิป ไปเบิ่งคลิปสายนุ่นเนี่ย
บายดุนบ่มีคลิป ก็จองอันนี้ไว้ ไปจองอันนั้นไว้
ไปบอกที่พ่อปิดซะก่อนยังวะ
ก็เรื่องอันนี้ไว้
ขออีกสามนาที
พ่อบอกว่าอย่าเปิดเพลง
ขออีกสามนาที
อ๋ออีกสามนาที
โทรไป
จะทำคลิปแต่ละทีวุ่นวายพายถุง
ไอ้แป๊บนึงกับบ๊ายบายเลย
วุ่นวายไปหมด
เอาน้ำมันนะ
ก็ยุ่ยมีน้ำแข็งเหลือบ่
ในกระติกนะลูก
เหม็นเหม็นเหม็นหนู มาเลยอยากกินน้ำ
ต้องกิน
จ้า
เอาน้ำมันน้ำนะจักแก้วนะ
ของอ้อย
แต่ว่ายี่ไรกินน้ำ
น้อง
น้ำเก่าก็เริ่มน้อยลงเลยเอาเนี่ย <laughs> ลดขึ้นหม้อแล้ว คำเขาน้อยลง
ต้องซื้อน้ำเปลือกเงิน
ไฟจองอันนี้ นี่เด้อสิ
ลูกมาทายน้ำคือสิบ่ผิดกฎดอกติ
เรื่องคือว่าไปกรีดยางของอื่น
ผิดกฎ ผิดกฎไป
น้ำบ่ฮ้อน น้ำ
คำสุดท้ายแล้วเด้อนี่ อิ่มแล้วพี่น้องเอ้ย
เราก็ย้ายคนเดียว
แถมแถม แถมน้ำซุป ยกถ้วยตัวลมจังแซ่บ
บ๊ายบาย
เดี๋ยวจะเอาน้ำแข็งไปเลยก็
อ๋อคือบอกบ๊ายบาย
เอาเหลือน้อยนึงพี่น้องไป ขอจบคลิปแค่นี้เด้อบัดนี้ร้านยากแห้ง สวัสดีครับขอบคุณครับ
ป๊าบบ๊ายบาย
ปิดให้พ่อเนี่ยกด สีดำ
นี่
ข้างบน